ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำนะครับ เป็นรถ HONDA CITY 1.5 IDSI ปี 2003 นะครับ ราคา 80,000 บาท ก็ยังไม่รวมค่าดำเนินการอีก 10,000 นะครับ รวมเป็น 90,000 บาท รุ่นเป็นรุ่นปี 2003 นะครับ เครื่อง 1,500 ซีซี รถประเภทเบนซินนะครับ เกียร์ออโต้ เลขไมล์ 180,000 นะครับ ก็ดูสภาพรถกันนะครับ ด้านหลังก็มีรอยนะครับ มีรอยทำสี เป็นรอยถลอกนะครับ สภาพด้านในนะครับ เกียร์ออโต้ รถเป็นสีขาวนะครับ ตัวเครื่องนะครับ รอยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งขวามือ ฝั่งคนขับด้านหลัง ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะลง Facebook ของผู้ขายไว้ให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ